สภาพบ้านห้วยม้านะครับ อันนี้ทางไปเมืองซ่อนทีนี้ก็ทางดีหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นทางดินแบบนี้นะครับ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ใช้เวลาในการเดินทางหน่อยนะก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็ค่อยๆไปครับ กลับมาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้เหมือนกับมีร่องรอยการทำถนนนะครับ ปรับปรุงซ่อมแซมถนนนะครับ ก็ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็หวังว่าในอีกไม่นานจะเป็นทางลาดยางนะครับ เพราะว่าเขาลาดยางแล้วนะจากเมืองเฮียมมาเมืองซ่อนนะครับ ก็เหลือเมืองซ่อนมาซำเหนือเนี่ยรอลุ้นนะครับ55 กิโล นะฮะก็ เนี่ยร่องรอยการ บุกเบิกที่ทำกินของพี่น้องม้งนะครับ ทางนี้นะครับ โอ้ลองดูนะครับว่าเขามีที่ทำกินมากมายขนาดไหนนะครับ <laughs> ก็เดินทางครับ ก็นี่แหละครับ เส้นทางที่ไปนะครับ เขาบอกทางดีแล้วนะครับ นี่ทางดีในความหมายของพี่น้องหัวพันนะฮะ ถ้าทางไม่ดีก็คือเป็นขุมแบบโอ้ แต่ว่าหน้าฝนก็เดินทางไม่ได้แล้วครับ ทางแบบนี้นะ ก็ร่องรอยการแปลงทางนะครับ คือยังไงเขาก็ทำทางลาดยางอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะเมื่อไหร่นะครับ ต้องใช้คำว่าเมื่อไหร่นะครับ ที่ลาวนี่จะแบบให้เหมือนที่ไทยไม่ได้นะครับ อ๋อเนี่ย สบายดีสาวน้อยโอ้งามตลอดเนาะ <laughs> สาวมงนะครับ เขาไม่ขี้ถี่รอยยิ้มนะสาวมงบ้านห้วยมาเนี่ย เขาจะยิ้มให้นะครับ แต่ว่าเขาก็เขินๆในอายนะครับประมาณนั้นนะครับ แต่บางที่นี้จะแบบโอ้ย หน้าบูดบึ้งตึ้งแล้วก็ หน้าไม่รับแขกนะสาวมงเนี่ยบอกเลยนะครับ เนี่ยร่องรอยการ บุกเบิกที่ทำกินใหม่ๆนะครับ เป็นรถหมดนะฮะไอ้รถล้มเมื่อกี้เนี่ยนะ เดี๋ยวดูสิว่าเป็นยังไง คือห้วยม้านี่เป็นบ้านใหญ่ดังนั้นก็ มีคนสัญจรเยอะนะครับ ระหว่างทางเนี่ยนะครับ ไปเนี่ยนะ เป็นเขตภูสูงนะครับ แต่แดดร้อนมากเลยงง ผมนึกว่ามันจะเย็นนะที่ไหนได้มันร้อนนะเนี่ย โอ้ตรงนี้อัดแน่นนะฮะเนี่ยทางอัดแน่นเลยนะครับ ถ้าเจอแบบนี้เนี่ยก็ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าแหละครับ เพราะว่าหมายความว่าทางลาดยางก็จะตามมานะครับ อดใจอีกหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องทาง ซำเหนือเมืองซ่อนเด้อสิได้ทางงามเลยเด้ ทางหาย มาเหิงแล้วบัดนี้ที่ได้ทางงามแล้ว ป่าป้องกันนะฮะ แต่พูดยังไม่ขาดคำนะครับ เจอกองหินแล้วนะครับ ถ้าเจอกองหินอย่างนี้ก็แสดงว่าเขาจะลงหินนะครับ ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ มาปีนี้เปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกันนะในสปป.ลาวนะครับ ในหลายพื้นที่นะครับ เนี่ย แล้วก็เครื่องจักรนะครับ ข้างหน้านี่เป็นสนามเลี้ยงสัตว์นะครับโอ้มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ ทันสมัยเด้ เป็นสนามเลี้ยงสัตว์ของพี่น้องเผ่าม้งนะครับ โอ้นะฮะ ไต่ขอบฟ้า ไปเมืองซ่อนนะครับ ตรงนี้เขายังไม่แปลงทางนะ น่าจะทำมาแค่นั้นแหละครับ บ้านห้วยม้ามาสัก10 หลักนะครับ ประมาณนั้นแหละครับ ปีนี้นะ ปีหน้าก็ว่ากันใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ก็ นี่คือเส้นทางจากซำเหนือมาเมืองซ่อนนะครับ ช่วง บ้านห้วยม้า ลงไปเมืองซ่อนนะครับ อันนี้คือสภาพถนนนะครับ ยังไม่ได้ลาดยางนะครับ แต่ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ก็อัปเดตให้ดู ก็เขาก็อัดถนน ไม่แน่นพอสมควรนะครับ ก็ สัญจรไปมาได้นะครับ แต่หน้าฝนอาจจะ หนักหนาสาหัสอยู่นะฮะ สนามเลี้ยงสัตว์นะครับ วันนี้มีควายเลยนะเมืองซ่อนเนี่ยนะ มีควายมีงัวนะฮะ เมืองซ่อนนะครับ ทางฝั่งนี้จะมีป่าอยู่นะ เข้าเขตเมืองซ่อนแล้วมั้งครับ นะ โอ้โหนอนเนี่ยนอนเหมือนตายเลยไอ้งัวควายน้อยตัวนี้นะครับ แต่ผมสนใจว่ามันเอาน้ำมาตรงไหนนะให้ควายกินเนี่ยนะ งานเข้าแล้วครับทีนี้นะฮะ เกียร์เหมือนกับว่ามันเร่งไม่ได้คันเร่งมันมีปัญหาแล้วครับ เหมือนกับว่ามันเจ๊งไงมันเร่งไม่ขึ้นนะฮะ สตาร์ทได้อยู่แต่เร่งไม่ขึ้นนะเร่งไม่ไปนะครับ รถไม่เคลื่อนที่แล้วครับมาหยุดนิ่งตรงนี้แล้ว งานเข้าแล้วครับพี่น้องเอ้ยทีนี้ น่าจะประมาณสัก20 กิโลถึงเมืองซ่อนนะครับ อยู่ไกลจาก ห้วยม้ามากเลยนะเนี่ย จะทำยังไงดีทีเนี้ย ต้องอาศัยรถนะฮะ บรรทุกไปนะฮะเมืองซ่อนนะฮะ เลยจ้างแล้วดูแล้วนะ ควายน้อยนี่มันนอนแบบไอ้นั่นจังเลยนะฮะเนี่ย นอนแบบ สบายอารมณ์จังเลย อีกประมาณ20 กว่ากิโลนะครับจะถึงเมืองซ่อนเดาๆว่าประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็ไปไม่ได้แล้วครับเนี่ย เป็นครั้งแรกที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ คันเร่งมันน่าจะ มีปัญหานะครับ ใส่เกียร์แล้วเร่งแล้วไม่ขึ้นนะครับ รถเก่า เขาไม่ได้ซ่อมนะครับ ผมก็ไม่มีความรู้ทางด้าน รถด้วยสิครับ คือต้องรอรถใหญ่อย่างเดียวนะครับ คราวแล้วนี่คือเบาเซียงมาเอาคนแถวๆนี้แหละครับ รถเพไปห้วยม้านะครับ ขนขึ้นนะ ทีนี้เป็นคิวของผมบ้างผมจะโชคดีอย่างนั้นหรือเปล่าพากันไปหัวเราะบ่าวเซียงขี่รถห้างไปอะไรนะ เมืองคำกับเมียนะฮะ จากเมืองกวนไปแล้วก็ห้างนะครับผมไปขำมันทีนี้โอ้โหผมโดนบ้างครับแหม บาปกรรมตามทันเลยนะ ต้องรอรถใหญ่อย่างเดียวครับเนี่ย เอาขึ้นแล้วก็ ไปที่ร้านซ่อมที่ เมืองซ่อนนะครับ ไม่งั้นไม่มีทางที่จะไปได้นะต้องนอนกินข้าวลิงอยู่กลางนี้แหละครับ ก็ยังดีนะมีควายอยู่เป็นเพื่อนนะครับ มีควายอยู่เป็นเพื่อนนะครับ เป็นประสบการณ์ไม่รู้ลืมเลยครับรถไม่ค่อย รถเก่านะครับเขาไม่ได้แปลงนะครับ ผมก็ไม่ได้เช็คไอ้ตรงนี้ ผ่านไปเกือบชั่วโมงไม่มีรถใหญ่มาจากทางห้วยม้าเลยนะครับ มิดซีรีนะครับ มีแต่เสียงนกร้องระงมเลยนะครับ เป็นป่านะ ตรงนี้ป่าดกหนานะครับ ก็มีแต่รถจักรนะ ต้องรอรถใหญ่อย่างเดียวเนี่ย เข็นไปนี่ก็โอ้มันไกลแล้วนะครับ เข็นขึ้นภูไม่ได้นะครับ ตั้งทรงขึ้นนี่ตายพอดีเลยครับ ไปเมืองซ่อนประมาณ 30 หลักเลยเหรอ 30 นะ เพิ่งมาได้ถึงแค่ประมาณ 20 กว่าหลักนะ บอกว่าโซ่นะครับ มันเกี่ยวกับโซ่เนี่ยเพิ่นมีอยู่นะครับ พอดีเลยโชคดีบ่าวน้อยเพิ่นไปจีบสาวเมืองซ่อนมา บ่าวน้อยมงน่าจะบ้านห้วยม้านี่วะลูก เออห้วยม้าเฮานี่ ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีอยู่นะ เดี๋ยวบ่าวน้อยมง เกี่ยวกับโซ่นะครับ โซ่มันตกเห็นว่าอย่างนั้น มันเร่งไม่ไปนะ <laughs> ตก โซ่ขาด
มันคาบเลยนะ
โอ้โซ่ขาดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องต่อนะ ต่อได้บ่
ไอ้มีคอต่ออ่ะบ่มีอ่ะ มีคอต่อจังไรมีคอต่อบ่ได้ มันคาบ
เดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ บ่าวมง ทุกอย่างอาศัยดวงล้วนๆนะครับ <laughs> ตัวเตียงสำเนียบอ่ะ บ่าวซุมบ่าวใกล้แล้วครับ
พี่น้อย เจ้าน้อย
โซ่ขาดนะครับ จะต่อสู้แล้ว เก่ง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 เอาลองลุ้นนะครับทีนี้โซ่ขาดนะครับ มันเร่งขึ้นไปเยอะหน่อยใช้กำลังเยอะโซ่ขาดเลย โอ้ ประกอบเข้าทีนี้นะครับ น้องๆเพิ่นกำลังประกอบเข้านะครับ เก่งนะ แต่ละคนหน้าตาดีๆทั้งนั้นเลยนะ ซื้อเลยก็ได้นี่ เพื่อสาวๆเห็นหน้าเห็นหน้านะ คือมีแต่คนหล่อๆนะวะ สาวบ้านห้วย ไอ้หนุ่มบ้าน บ่าวบ้านห้วยมาเนาะ ซำเหนือ ไปหาจีบสาวเมืองซ่อนว่า โอ้ ได้ย้อนตัวนี่เนาะ
ทีมงาน OPG
เอ๊ะ
ตัวเต็งซำเหนือ
ตัวเต็งซำเหนือว่า โอ้ ดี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  คักคักคัก หน้าตาดียังมาพ้อเก่งพร้อมเว้ย เด็กน้อยพวกนี้เข้าท่าแล้ว ว้าว สุดยอดเลย คักแท้ เอา <laughs> เสื้อก็สิหล่น จอดนั่นเลย เอา ระวังหล่น ระวังหล่น ระวัง ระวัง โอ้ เอาโบกมือนะ เก่ง เดี๋ยวจะให้ค่าเบียร์ได้บาทนี่ เก่ง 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 ทีมงานตัวตึงซำเหนือนะ ถ้าไม่ได้ทีมงานบ่าวก็ไปไม่รอดแล้วงานนี้นะครับ ขอบเจอเด้อ เอา บ๊ายบาย บ๊ายบาย ก็คือโซ่นะครับ โซ่ขาดนะ มันปีนภูปีนอะไรแล้วฮะเนี่ย ต้องเดินทางต่อ จะเรียกว่าในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่เนี่ยก็ไม่ผิดนะครับ ผมเป็นแบบนี้บ่อยนะครับ ในลาวนะ เมื่อกี้เนี่ยถึงขั้นเอาเหรียญพระเกจิที่ผมพกติดตัวนี่มายอ บนบานศาลกล่าวเลยนะครับ <laughs> ก็ขอให้มันหลุดจากตรงนั้นให้ได้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็รอเป็นเกือบชั่วโมงนะครับ ก็กลุ่มบ่าวน้อยมากลุ่มใหญ่เลยนะครับ บ่าวม้งไปจีบสาวเมืองซ่อนมา ตอนแรกก็ทำท่าว่าจะผิดหวังแล้วผม โอ้ แต่ปรากฏว่ามีเจ้าหนึ่งนะ เขามีอุปกรณ์ แล้วก็ซ่อมได้นะครับ สรุปว่าโซ่ขาดนะครับ โอ้ เลยให้ค่าซ่อมไป 300,000 เขาจะไม่เอาหรอกครับ แต่ว่าผมให้ไปบอกค่าเบียร์ ไม่งั้นผมต้องจ่ายเป็นหลักล้าน ล้านกีบนะครับ ขนไปอะฮะ ขนไปอู่อะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นประสบการณ์แบบ โอ้ ไม่ค่อยอยากจะเจอเท่าไหร่นะ <laughs> แต่ก็แสดงให้เห็นน้ำใจของเด็กๆที่ลาวนะครับ ชนเผ่าม้งนะครับ ตัวตึงซำเหนือเพิ่นว่าอย่างนั้นนะครับ ไม่งั้นก็อาจจะได้นอนกินข้าวลิงอยู่สนำนะครับ กลางป่าเลยนั่นน่ะ มีควายเป็นเพื่อนแหละครับ สนามเลี้ยง โอ้ สบายดี ไปหาหน่อขมมา สนามเลี้ยงงัวเพิ่นนะครับ หน่อขม
ไปนี่ไปนั่น โอ้ รถอ่ะ
ขายโลเท่าเลอนี่
ขายโล 20,000
โล 20,000
นี่
โอ้ หน่อเมื่อๆ เลยนี่
เมื่อๆ แท้
เอามา มา ซอย 2 โลมา
เอาไหม
สนาม ซอย 2 โลเด้อ
ใส่เซาคนละ 2 โลเนาะ
โอ้ พอแล้ว 2 โล <laughs> 2 โล จ่ายอันนั่นเงินเม็ดแล้ว เงินอันเด็กน้อยเมื่อกี้นี่ เขาซ่อมรถเฮอนะ จ่ายไป 300,000 เอ้ย จ่ายไป 200,000 เขาว่าสิบ่เอาแล้ว แต่ว่าเออ เซา ซื้ออันนี้ไปต้อนหลานฮักนะครับ ที่บ้านซ่อนใต้นะครับ เดี๋ยวนี้สนามเลี้ยงงัวนะครับ เขาก็ไปหาหน่อขม แต่ที่นี่จะแพงกว่าหน่อขมที่เมืองกวันนะ เมืองกวันจะเยอะนะครับ เมืองกวันโลละ 10,000 อันนี้โลละ 20 ก็ไม่เป็นไรครับ เดินทางต่อนะครับ เดี๋ยวจะค่ำก่อน เกือบๆ 4 โมงแลงนะครับ น่าจะอยู่เขตเมืองซ่อนแล้วนะฮะ เนี่ย ตรงจุดนี้เป็นจุดดินเจื่อนนะครับ เหวชันเลยดูเลยฮะเนี่ย ชันดิกเลยนะ โน่นนะครับ มันมองไม่เห็นผาถี่จริงๆ มันจะต้องเห็นนะครับ ว่ามันมัวหมดเลยนะครับ ข้างล่างแล้วนะครับ สูงชัน ก็เดินทางต่อนะครับ เป็นประสบการณ์อัน <laughs> ใหญ่หลวงเลยครับวันนี้ <laughs> นะว่าต้องอาศัยโชควาสนาด้วยนะครับ ไม่งั้นก็ โอ้ จบแล้วครับ ก็สภาพถนนนะครับ ก็ไม่ค่อยดีนะฮะ แต่ว่าจากห้วยม้ามาสัก 10 กว่าหลักเนี่ยถือว่าโอเคนะครับ ตอนนี้ก็สภาพเนี่ยนะฮะ ถนนเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นตะปุ่มตะป่ำจากหินภูเขานะครับ เขามาผสมกับดินนะฮะ แล้วรถจักรเขาจะทำความไวไม่ได้นะครับ ไม่งั้นจะล้มนะครับ แต่ว่าใกล้แล้วล่ะครับ ก็พี่น้องลาวสูงกำลังเดินกลับนะฮะ ใกล้จะถึงเมืองซ่อนแล้วนะครับ โอ้ เหนื่อยเลยนะฮะเนี่ย ใครบอกว่าทางดีแล้วนะ <laughs> แต่ว่าเทียบกับแต่ก่อนมันก็ดีแหละครับ ถ้าทางไม่ดีคือมันจะเป็นโศก มันเป็น โอ้ ขี่ยากลำบากมากเลยนะ แต่นี่มันเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ มันไม่เป็นโศก มันไม่เป็นขุม แต่มันเป็นตะปุ่มตะป่ำ มันก็ขี่ยากนะครับ สนามนะครับ ไว้เลี้ยงสัตว์ ไว้ทำไร่นะครับ อยู่ไม่ไกลจากเมืองซ่อนแล้วเนี่ยนะฮะ แป๊บเดียวก็ถึงเมืองซ่อนแล้วนะครับ เป็นบ้านหลังที่สองของเขานะครับ เดินมา ก็เดินมาที่สนามเนี่ยแหละนะครับ <laughs> อันนี้ผู้สาวสองคนข้างหลังเนี่ย ก็ใกล้จะถึงถ้าเห็นสนามตรงนี้นะครับ สนามเลี้ยงสัตว์ตรงนี้ของพี่น้องมงก็จะ ใกล้ๆจะถึงเมืองซ่อนแล้วนะครับ เมืองซ่อนนี่ซ่อนสมชื่อนะครับ เพราะว่ามันเป็นเมืองที่ ซ่อนตัวอยู่ใน หลืบเขานะครับ โอ้ถ้าไม่ตั้งใจมาไม่ถึงหรอกครับบอกเลยนะครับ แล้วลองนึกย้อนไปสัก100 ปีที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ ขนาดตอนนี้ยังลำบากขนาดนี้นะครับ สนามเลี้ยงสัตว์นะครับ เห็นแบบนี้อย่าคิดว่าเป็นบ้านนะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นแค่ที่เลี้ยงสัตว์นะครับ ก็เลี้ยง งัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดทำไร่นะครับ ที่เขามีบ้านอยู่ในเมืองนี่หลังบักเอฟเลยนะจะบอกให้เลยนะครับ พี่น้องลาวสูงพี่น้องมงเนี่ยนะครับ ก็ประมาณ10 กิโลก็ถึงแล้วนะครับ เมืองซ่อนโอ้เหนื่อยครับ ควายโอ้ตัวใหญ่เลยนะครับเนี่ย มันระแวงมากเลยนะพอเห็นจอดอย่างนี้มันก็จะหยุดมองนะครับ แล้วมันก็จะหลบบางทีนะฮะเนี่ยมันก็จะหลบนะฮะ ฉลาดนั้นไม่ยอมเดินมาฮะ แต่ถ้าวัวนี่มันจะเดินมาเลยนะแต่ควายนี่มันจะระแวงมากเลยนะฮะ เดินทางต่อครับ สนามเลี้ยงสัตว์ ของพี่น้องมงนะครับ แล้วก็โน่นข้างบนนะครับ ที่เลี้ยงนะฮะ ก็จะมีเห็นชัดเจนว่าจะมีทั้งงัวทั้งควายนะครับ หมูเป็ดไก่ก็อยู่ในนี้แหละครับ นอกนั้นก็อาจจะปลูกพืชเศรษฐกิจนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าปลูกกันหรือยังนะทางนี้นะแต่ว่าเลี้ยงสัตว์นี่ชัดเจนนะเมืองซ่อนนี้นะครับ ส่งขายจีนเลยนะทำไปเล่นไปพี่น้องมงที่นี่นะครับเขามีฐานะนะครับ เพราะว่าพื้นที่เลี้ยงสัตว์นี่มันโอ้เยอะแยะเลยนะ ทางไปนะครับ ก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับใกล้จะถึงเมืองซ่อนแล้วนะฮะ ก็ไม่ได้ต้องการให้ใครมาตามรอยนะครับเพราะว่ามันยากลำบากในการเดินทาง แต่แค่อยากจะบอกว่าในพื้นที่ที่มันเป็นเขตภูเขาสูงชันเนี่ย มันยากต่อการพัฒนาอย่างที่เห็นนี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวประเทศไทยหรือว่าประเทศพม่า เวียดนามจีนนะครับ เราจะเห็นร่องรอยของดินถล่มอยู่ตลอดนะครับ ดังนั้นการจะสร้างถนนหนทางในเขตภูเขาสูงชันนี้ไม่ง่ายนะครับต้องใช้งบประมาณเยอะมากๆเลยนะครับ ในขณะที่ประชากรก็เบาบางด้วยนะครับ ความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจนี่มันไม่คุ้มนะคุณจะทำถนนดีๆแบบลงทุนเป็น หลายพันล้านบาทอะไรอย่างนี้เนาะ เพื่อที่จะมาในพื้นที่ที่เป็นแบบนี้นะฮะ ประเด็นคือถ้ามีเงินมากๆก็พอว่าอยู่แต่สปป.ลาวไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้นนะครับดังนั้นต้องเข้าใจทางรัฐบาลมันด้วยนะครับ การเลี้ยงสัตว์เนี่ยเป็นอาชีพสำคัญของเมืองซ่อนนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนี่ก็เป็นงัวม้งนะครับ จะมีเนื้อมีหนังนะฮะ แล้วก็พื้นที่เลี้ยงก็โน่นนะ ที่เห็นนี่แหละครับ พื้นที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเขานะครับ พ่อค้าทางยอดอูก็ยังมาเอาทางที่นี่นะครับทางหัวพันนะครับ ก็มาเอากับพี่น้องม้งนั่นแหละครับ ดังนั้น บางคนนี่มีรายได้ปีหนึ่งหลายแสนบาทจากการขายงัวนะครับ ขายงัวนะไม่ได้พูดถึงอย่างอื่นนะครับ นะ พื้นที่มันเยอะก็สามารถที่จะเลี้ยงได้นะครับ ดังนั้น สำหรับผมนะผมว่า อาชีพเลี้ยงสัตว์เนี่ยเลี้ยงงัวนี่ก็น่าส่งเสริมที่ลาวนะแต่ต้องเอาจริงเอาจังนะครับ ปรับปรุงสายพันธุ์นะครับ เราจะเห็นนะพ่อพันธุ์นะฮะจะตัวใหญ่หน่อยนะครับงัวม้งนะครับ แต่ถ้าเป็นงัวลาวนี่ก็ไม่มีแล้วครับ พ่อพันธุ์นะฮะ ให้ลูกผสมแม่แม่ผสมลูกตัวเท่ากำปั้นนี่นะฮะ ไม่มีเนื้อ อัตราการให้เนื้อน้อยเนื้อต่ำนะครับเลือดชิดไง มาถึงเมืองซ่อนตอน 18 นาฬิกาพอดีเลยนะฮะ <laughs> ก็ได้เห็นวิถีชีวิตระหว่างทางนะครับ ว่าชนเผ่าม้งเขาดำรงชีวิตอย่างไรนะฮะ ถนนหนทางในเขตภูดอยสูงชันเนี่ยก็เป็นแบบนี้นะครับ ในลาวนะฮะ พัฒนายากนะครับ ก็ไม่ได้ต้องการให้ใครมาตามรอยนะครับ แค่อยากให้ดูนะครับ อันนี้ก็เล่นเขาก็เล่นตามภาษาเขาเด็กๆนะครับ อันนี้ในเขตเทศบาลทางก็จะดีหน่อยนะครับ เด็กก็จะเล่นแบบเนี้ย วงล้อนี่นะครับ ยางรถนี่นะครับ หาความสุขไปตามภาษานะ เด็กน้อยม้งนะครับ เผ่าม้งนะครับ เมืองซ่อนนี่ก็ม้งอยู่เยอะเหมือนกันนะ ม้งแล้วก็อิวเมียนหรือเย้านะครับ ไตดำไตแดง แต่ก่อนเหมือนขึ้นกับแขวงหลวงพระบางนะ เมืองซ่อนเนี่ยนะ ไอเมืองเฮี้ยมเหรอ แยกออกมาจากเมือง เฮี้ยมนะฮะ เห็นว่าอย่างนั้นนะ โอ้ยงามมากเลยตัวนี้ งัวม้งนะครับงัวชนนะฮะ งามเลย ชนเผ่าม้งอยู่ตรงไหนนะอยู่ที่ไหนก็จะมีนี่แหละครับงัวชนนี่แหละครับงัวม้งเนี่ยเป็นสัญลักษณ์เป็นเอกลักษณ์เลยครับ อ่ะ เข้าสู่เมืองซ่อนแล้วครับทีนี้นะครับ เดี๋ยวหาที่พักก่อนครับ มานอนที่ฟ้าใสนะครับ ห้องหมายเลข5นะ เกียรติห้องเบอร์5 150,000นะครับ ห้องโอ้ยโอเคเลย ไม่มีแอร์นะครับ แต่ว่าไม่ซีเรียสครับ เพราะว่ามันหนาวตอนกลางคืนนะครับ นอนคนเดียวเตียงเดียว <laughs> เรือนพักฟ้าใสนะครับ เมืองซ่อนแขวงหัวพัน